โอเคครับทุกคนสวัสดีครับมาอยู่กับผมกับเกมสล็อต เกมเดิมทุกคน ผมจะแบ่งเป็น2รอบดีป่ะ6กับ4ดีไหม ถ้า6นี่ก็600ป่ะ กับ400เอ้ยเรามาดูกันดีกว่ามาเอางี้ดีกว่าคนเป็น600 1รอบ400 1รอบนะครับทุกคน มาดูกันอย่างนี้ดีกว่าเราเล่นไปแบบ ทุน1,000แล้วมันไม่แตกไม่คูณสักทีใช่ป่ะเราลองมาเล่น2รอบเป็น600กับ400ดูครับ นี่คือวิธีแก้ทาง ที่มันจะได้ผลหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ผมเพิ่งเคยครั้งแรกนะครับมาดูกัน ลุยครับ10หมุนแรกครับคูณลงมาเยอะหน่อย คูณไม่มา อุ้ย โอ้คูณ5มาแต่ไม่มีแตก <coughs> เหลือเชื่อคูณ2แตกไหมไม่น่ามีแตกเอามี โอ้โห600นะฮะ แตกเยอะๆไม่มีคูณนะครับเกม ม่วงได้อีกม่วงชมพู ฟ้าก็ได้นะเอาไม่ได้ฟ้าเฮ้ยภูไม่ได้ โอ้โหทุกคน600เหลือ200นะครับก็ ถือว่ามันได้600อีกรอบมันก็ไป600อีกรอบนึงครับทุกคนไป เป็น600 2รอบไปเลยนะครับมันได้จบทีเดียว เหมือนตัดพอแล้วอะจบทีเดียวไม่จบดิเราต้องบวกดิ มาครับคูณอะเข้าหน่อยครับคูณ5ไม่มากสุดได้แค่คูณ5เอง มา เหลือง อ๋อเหลืองยังไม่นับนะ มันต้องเหลืองที่แบบเป็นซองๆเหมือนกัน คูณ100มาเข้ามาทีวะ โอ้โหทุกคนดู คูณไม่มาเลยครับ ดูดิ คูณ3มาแต่มันก็ไม่แตกอะ คูณ5มาแต่ไม่แตก โอ้โหเหลือเชื่อแบบ โอ้โห600เหลือ100เดียว ทุกคนก็ดูเอานะโอ้โห เล่นได้อีก5ครั้งมาทุกคน6ครั้ง20หมุนเองไม่มีคูณนะครับ เสี่ยงแต่ไอ้รอแตกอย่างเดียว ซึ่ง ไม่น่าแตกทุกคนไม่น่าแตกหรอก ผมขี้เกียจรอแล้ว60ไปเลย หมายเดียวจบ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับไว้เอาคืนคลิปหน้าทุกคน